สวัสดีเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะ และการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะ ดูซิว่าในอนาคตนะคะ เมื่ออายุของเด็กๆถึง 18 ปีบริบูรณ์แล้วนะคะ เด็กๆจะต้องมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างไรบ้าง และศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายทางการเมืองนะคะ คุณครูจะพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งก่อนนะคะ โดยมีมาตรา 83 นะคะ ซึ่งจะพูดถึงสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร จะประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน 500 คนดังต่อไปนี้ สมาชิกที่มีจากการที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต 350 คน และสมาชิกที่มาจากบัญชีรายชื่อจำนวน 150 คน รวมกันเป็น 500 คนพอดีนะคะ มาตราต่อไปมาตรา 95 นะคะ เป็นคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะ ก็ได้แก่บุคคลที่มีสัญชาติไทยนะคะ ต้องได้รับสัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีในกรณีที่เป็นบุคคลที่ เปลี่ยนสัญชาตินะคะ 2 มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง สมมุติว่าเด็กๆเกิด สมมติว่าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะคะ พรุ่งนี้เด็กๆครบอายุ 18 ปีพอดี อย่างนี้เด็กๆใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกตั้งวันนี้เด็กๆจะต้องอายุครบวันนี้พอดี อย่างสมมุติว่าเลือกตั้งวันที่ 20 สมมุตินะคะ สมมุติว่าเลือกตั้งวันที่ 20 เด็กๆจะต้องเกิดวันที่ 20 พอดี นะ ก็คืออายุครบ 18 ปีพอดี ถ้าเด็กๆเกิดวันที่ 21 อย่างนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ถ้าเกิดเด็กๆเกิดวันที่ 18 19 อย่างนี้ใช้ได้นะคะ เพราะว่าครบ 18 ปีในวันเลือกตั้งนะ และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้นไม่น้อยกว่า 90 วันนะคะ มาตราต่อไปเป็นมาตรา 96 นะคะ จะว่าด้วยเรื่องบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามในการเลือกตั้ง 1 ก็คือพระภิกษุสามเณร นักพรตหรือนักบวช 2 นะคะ อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดหรือไม่ 3 คุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย 4 วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะคะ มาตราต่อไปมาตรา 99 อายุของสภาผู้แทนราษฎรมีกำหนดคราวละ 4 ปีนับแต่วันเลือกตั้งนะคะก็คือสสสวเราเนี่ยนะคะจะมีอายุ 4 ปีนะคะก็จะหมดวาระไปนะคะเหมือนกันกับ นายกรัฐมนตรีนะคะจะดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปีนะพอครบ 4 ปีแล้วก็จะหมดวาระแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ นะคะ การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนในการกระทำใดๆก็ตามที่เกิดโดยความเต็มใจไม่ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่และไม่ว่าจะมีการจัดการอย่างไรเป็นระเบียบหรือไม่และไม่ว่าจะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวหรือต่อเนื่องกันจะใช้วิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อผลที่จะมีอิทธิพลต่อการเลือกนโยบายของรัฐหรือต่อการบริหารงานของรัฐ หรือต่อการเลือกผู้นำทางการเมืองของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นในระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติภาษานี้มันเป็นภาษากฎหมายนะคะเด็กๆมันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะยังไงแล้วนะคะให้เด็กๆกลับไปทบทวนก็ได้หรือรีรันฟังใหม่ก็ได้นะคะค่อยๆทำความเข้าใจ นะ ต่อไปรูปแบบของการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะหนึ่งก็คือการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง โดยการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นการมีส่วนร่วมอีกรูปแบบหนึ่งของทางการเมืองก็คือประชาชนเราทั่วไปนะคะ 2 การรณรงค์หาเสียง ในประเทศไทยอาจมีการแบ่งการรณรงค์หาเสียงเป็น2ระยะก็คือระยะแรก จะ ในระยะเวลาที่ไม่มีพรรคการเมืองนะและระยะที่2ก็คือการรณรงค์ในระยะที่มีพรรคการเมือง นะคะ หลักๆของเราเลยเนี่ยนะคะก็คือการ ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะแล้วก็นะคะ ตัวแทนผู้ลงสมัครเวลาเขามาหาเสียงนะคะก็ให้เด็กๆนึกถึงนโยบายของพรรคการเมืองใช่ไหมคะว่าเขามีนโยบายที่ตอบสนอง กับความต้องการของประชาชนอย่างเราเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็ดูที่ตัวของสสด้วยที่เราจะเลือกท่านเข้ามานะคะเพราะท่านถือว่าเป็นตัวแทนของเรานะเวลาเราเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือนะคะเราก็สามารถ นะไปแจ้งท่านนะคะว่าเราอยากให้เป็น แบบนั้นแบบนี้นะคะ ให้ท่านช่วยเราหน่อยได้ไหมนะคะ เพราะถือว่าท่านนะคะ เปรียบเสมือนตัวแทนของเรา เปรียบเสมือนตัวแทนของประชาชนในพื้นที่นะคะ ที่ให้ท่านไปเป็นกระบอกเสียงช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ก็คืออย่างพวกเรานะคะเดี๋ยวอีกสักประมาณตอนนี้เด็กๆก็น่าจะ 14-15 ใช่ไหมคะ อีกสักประมาณ 30 ปีนะ เด็กๆก็จะ มีสิทธิ์ที่จะไปลงคะแนนเลือกตั้งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการทางประชาธิปไตยอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไม่มีใบงานให้นะคะ ก็ให้เด็กๆค่อยๆศึกษากันไปนะคะ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหมคะ ก็ ฟังคลิปแล้วก็พักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆนะคะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ
เล่าเรื่องสังคมศึกษาสวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาดูเรื่องของ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ จะพูดถึงหน่วยงานต่างๆที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ นะครับ มีหน่วยงานไหนบ้าง มี3หน่วยงานสั้นๆ ไปดูกันเลยครับ อันแรกครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินสัญลักษณ์ดังนี้นะ โลโก้ของเขานะครับ โลโก้ของเขาคือประมาณนี้นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดิน พระมหากษัตริย์แต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา วุฒิสภาก็คือสวเนี่ย สวแนะนำมา พระองค์ก็แต่งตั้ง นะครับ โดยมีประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองราชโองการ จำไว้เลยนะว่าทุกครั้งที่มีการ แต่งตั้งนะครับ ก็จะต้องมีผู้รับสนองราชโองการด้วยนะครับ <coughs> มีทั้งหมด3คนกรรมการนะครับ มีทั้งหมด3คน อยู่ทั้งหมด6ปี3คนนี้อยู่6ปี นะครับ หน้าที่ของเขาทำอะไรบ้าง รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนที่ ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ กระทำเรื่องต่างที่มันไม่เป็นธรรม ประชาชนอย่างเราสามารถฟ้อง ที่สายด่วน 1676 นะครับ เป็นสายด่วนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับ จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่คนไหนที่ทำหน้าที่ ไม่ยุติธรรมบ้างนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน นะครับ เมื่อรับเรื่องร้องเรียนก็ทำการพิจารณาตรวจสอบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะประเมินผลแล้วก็รายงานผลต่อคณะรัฐมนตรี ทุกๆปี ฉะนั้นถ้ามีคำถามถามว่า รับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนจากการกระทำความเดือดร้อนจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ เป็นหน้าที่ของใครก็ตอบไปเลยว่าผู้ตรวจการแผ่นดิน ต่อไป คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตัวย่อก็คือปปช. ปจุดปจุดชจุดปปช.เนี่ยนะครับ พระมหากษัตริย์แต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาอีกแล้วนะวุฒิสภาแนะนำอีกแล้วให้พระองค์แต่งตั้งโดย มีประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองราชโองการ มีประธาน1คนนะครับประธานปปช.เนี่ย1คนแล้วก็กรรมการอีก8คนฉะนั้นรวมกันก็มีทั้งหมด9คน ดำรงตำแหน่ง9ปี9คน9ปีปปช.นี้ทำหน้าที่อะไรบ้างชื่อของเขาก็คือป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชื่อเขาบอกไว้แล้ว นะครับว่าเป็นนกลไกในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือเจ้าที่ระดับสูงของรัฐ ก็คือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะครับอธิบดีต่างๆนะครับ นี่แหละนะครับปปช.ทำหน้าที่ในการตรวจสอบหนี้สินและก็ทรัพย์สิน ว่าคุณเป็นรัฐมนตรีเป็นนายก 2-3 ปี 4 ปีเนี่ยคุณมี เงิน เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่มีหนี้สินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับคุณไปโกงเข้ามาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านี่คือหน้าที่ของปปช.ในการตรวจสอบ นะครับถ้าพบเหตุว่ามีการทุจริต ถ้าพบนะว่ามีการทุจริตก็คนนั้นก็จะต้อง ทำการสืบสวนอีกสืบสวนและสุดท้ายก็ต้อง ออกจากตำแหน่ง นะครับเมื่อคนนั้นพ้นจากตำแหน่งจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมือง5ปี ประมาณนี้เนาะปปช.นะครับทำที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ ไต่สวนสรุปสำนวน เสนอต่อวุฒิสภา นะครับ และถ้ามันมีเรื่องราวนะครับต่างๆที่ว่าถ้ามีความมูลความผิดจริงก็จะต้องเอาเรื่องนั้นนะครับไปให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัวนี้เป็นศาลเฉพาะของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้น นะครับเหตุผลที่ไม่เอาไปรวมกับศาลอื่นก็เพราะว่าป้องกันการแทรกแซงหรือว่าป้องกันแบบ ความลำบากใจของการตัดสินของศาล นะครับก็เลยแยกไปเลย นะครับศาลนี้ถ้ามีการตัดสินว่าผิดจริงก็ออกจากตำแหน่งเลยนะจะไม่มีการแบบอุทธรณ์ประมาณนี้ นะครับและก็ปปช.จะต้องประเมินผลและรายงานผลต่อคณะรัฐมนตรีทุกปี ฉะนั้นถ้ามีคำถามถามว่าหน่วยงานใดที่ทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือหน่วยงานใดในการทำหน้าที่ในการตรวจสอบ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ก็คือปปช.สัญลักษณ์ตามนี้ นะครับแล้วก็สายด่วน1784โทรได้ตลอดเลยนะถ้ามีเรื่องร้องเรียน เกี่ยวกับพบเห็นว่าอยู่ดีเฮ้ยนายกอบต.คนนี้ทำไมอยู่ดีร่ำรวยผิดปกติ ออกรถออกบ้านซื้อที่ดินร่ำรวยผิดปกติเงินเดือนไม่น่าซื้อได้เราสามารถ มันต้องมีเอกสารหน่อยแหละนะครับในการฟ้องร้องนะครับอยู่ดีพบเจอเฮ้ยทำไมอบต.ทำไมนายกทำไม นายกเทศบาลคนนี้ร่ำรวยผิดปกติเราสามารถแบบ ให้ปปช.ตรวจสอบได้ นะครับประมาณนี้เนาะ และคณะกรรมการหรือว่าองค์กรสุดท้ายคือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ตัวนี้เช่นเดียวกันครับพระมหากษัตริย์แต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา โดยมีประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองราชโองการมีประธานกรรมการคนนี้1คนแล้วก็กรรมการอีก6คนรวมเลยคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมีทั้งหมด7คน นะครับอยู่ทั้งหมด6ปีตรวจเงินแผ่นดินชื่อเขาทำตามวัตถุประสงค์เลยก็คือทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้จ่ายของหน่วยงานภาครัฐ ดูหน่อยว่าโรงเรียนของพวกเราได้เงินมาเท่านี้เนี่ย ใช้เงินไปเท่าไหร่โปร่งใสไหมประมาณนี้ นะครับกำหนดกฎเกณฑ์วางนโยบาย นะครับในการตรวจเงินแผ่นดินให้คำปรึกษาและตรวจสอบการใช้เงินแผ่นดิน นะครับพิจารณาวินิจฉัยความผิดทางงบประมาณและการคลัง นะครับฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐต่างๆเวลาได้รับงบประมาณมาจากภาครัฐมาจากแบบส่วนกลางก็ต้องใช้เงินให้มันถูกต้องนะครับถ้าตรวจพบว่าโรงเรียนไหนหน่วยงานราชการไหนมีการโกงมีการใช้เงินไม่ตรงนะครับก็อาจจะมีการลงโทษมีการเข้าคุกได้นะครับชื่อย่อคือคตง.นะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีทั้งหมด3หน่วยงานประมาณนี้นะครับตรวจเงินแผ่นดินก็คือคตง.นะครับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบการใช้เงินนะครับป้องกันการโกงตรวจสอบการร่ำรวยผิดปกติของ นักการเมืองของนายกก็คือปปช.นะครับตรวจสอบ พิจารณานะครับรับเรื่องร้องทุกข์จากการทำงานอย่างไม่เป็นธรรมของเจ้าที่ของรัฐก็คือผู้ตรวจการแผ่นดิน3หน่วยงานนี้นะครับถึงแม้จะมีความแบบใกล้เคียงกันเนาะชื่อมันใกล้เคียงกันแต่ความจริงทำงานคนละด้านกันเลยดังนั้นแยกให้ออกด้วยนะ ครับคาบนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ